สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมเองบาวาที่กะพาพี่พาน้อง FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮามาไกลครับพี่น้องมื้อนี้มาฮอดทางอำเภอศรีขอรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่คอกนะครับงัวต้นน้ำครับพี่น้องอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับพูดคุยกับเพิ่นมาโดนแล้วก็เพิ่นก็เคยไปเอางัวอยู่คอกบาวาที่มาเลี้ยงนะครับตั้งแต่เมื่อน่าจะย้อนหลังไปเกือบ3 ปีนะครับเนาะ
3 ปีครับ3 ปี
เกือบ3 ปีครับพี่น้องนะครับที่ได้งัวน้ำบาวาที่มาเลี้ยงนะครับสำหรับFC ผู้นะครับเคยเห็นนะครับผม งัวสาวอยู่ในคอกบาวาที่กับมีอยู่ตัวหนึ่งแม่ลูกมาอยู่คอกนี่แหละพี่น้องตัวอยู่ด้านหน้านี่พี่น้องตอนสมัยก่อนที่บาวาที่ไทยนั่นเรายังเป็นสาวอยู่ถ้าใครเคยเบิ่งคลิปย้อนหลังนะครับฮุสตัน999นะครับลูกตัวนี้นะครับนอกลูกอมนะครับมื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับเจ้าของเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวจังน้อยนะครับ
ครับผมนายเจริญศักดิ์ภักดีเนาะ
ครับผมซื้อเรียนมากได้ก่อนครับ
นะครับ ซื้อเหรียญซื้อออดครับ
เอานะครับผมพี่ออสนะครับเนาะ
ซื้อออด เป็นฟาร์ม น้องใหม่ครับเริ่มเลี้ยงวัวมาได้ประมาณ4 ปีเข้าปีที่4 นะครับก็
ครับผม เอา
ในนาม ภักดีฟาร์ม
ซื้อฟาร์มซื้อว่าภักดีฟาร์มนะครับเนาะ
ครับภักดีฟาร์ม
นะครับผมเอาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มมื้อนี้เพิ่นว่ามีงัวอยากโชว์ให้พี่น้องเขาได้รับชมมื้อนี้มีหลายตัวนะครับติดตามจนจบคลิปมีทั้งเลือดลอยงัวเอฟแล้วก็ตัวลูกผสมนะครับแล้วก็มีพอพันธุ์นะครับสวยๆพร้อมครับพี่น้องนะครับสำหรับ FC ผู้ ติดตามทางโซน สุรินทร์นะครับพี่น้องบุรีรัมย์โซนนี้นะครับผมจอมพระนะครับสนมไผหางัวไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเบิ้งคลิปนี้กันมื้อนี้มีเปิดให้พี่น้องเขาได้รับชมทั้งพอพันธุ์ได้ชมรอๆเลยฟาร์มอยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านสำโรงครับบ้านสำโรงตำบลขวาวใหญ่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านสำโรง เบอร์โทรฟาร์มเลยครับ
095 697 9789ครับผม
ครับผม ครับผมเบอร์ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับเบอร์นี้ครับ
ไลน์เฟซบุ๊กนะครับ
ครับเฟซบุ๊กเจริญศักดิ์ภักดีครับ
ครับผมเจริญศักดิ์ภักดีครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเบิ้งแต่ละโตไปเลยนะครับมักตัวใดนะครับหรือไผสนใจพันธุกรรมอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นมีพอพันธุ์จากเตาเรือฟาร์มเข้ามาคุ้มฝูงนะครับหลักๆเพิ่นก็ใช้พอนี่ผสมครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องเฮาได้รับชมเรื่องราวน้ำกันในมื้อนี้นะครับ
ครับ
เอานะครับผมรายละเอียดต่างๆเบิ่งแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งแม่แรกนะครับผมอันนี้คือนอลูกอมมาจากคอกบาวาที่เมื่อ3
ครับ
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
มาพร้อมกับแม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นก็เป็นงัวแบบลูกกระทบมีเขานั่นแหละพี่น้องนะครับผมบ่ได้เป็นหัวโลนแต่ตอนนั้นเพิ่นเป็นสาวน้อยสีแดงเข้มลำยาวครับพี่น้องนะครับผมพี่ออดเพิ่นไปเห็นเพิ่นก็เลย
สวยมาก ที่
แบ่งแม่ลูกกับบาวาที่มาตอนนี้เพิ่นก็เป็นคุณแม่แล้ว
คุณเป็นคุณแม่
นะครับผมให้ลูกจักตัวแล้ว
ตัวแรกในสอง ที่สองท้องสองครับ
เอานะครับผมอันนี้คือลูกแรกเพิ่นเนาะ
ลูกแรกครับ
อันนี้ลูกตัวแรกเพิ่นนะครับพี่น้อง
ครับลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกสองในท้อง
ครับ
จักเดือนแล้วครับในท้อง
กำหนดคลอด25 มิถุนายนครับ
กำหนดคลอด25 มิถุนายนครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมส่วนสูงแม่นี่150เนาะ
150 บวกครับ
150 บวกครับพี่น้อง เอาลูกที่2ในท้องนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับตัวนั้นลูกแรกนะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ้งลูกแรกในท้องเพิ่นเป็นลูกพ่อใดบัดนี้
เป็นลูกของ เจ้าอัศวินครับ
เจ้าอัศวิน
ครับ
นะครับผมขอเบิ้งใบเพชรเจ้าอัศวินจังหน่อยเดี๋ยวพาไปเบิ้งเจ้าอัศวินครับพี่น้องอยู่นี่เพิ่นใส่พ่อนี่คุ้มฝูงด้วยครับพี่น้องเพิ่งได้มาจากเตาเรือฟาร์มตอนเป็นนุ่มน้อยนะครับเจ้าอัศวินพันธุกรรมอเมริกา208แม่เป็นสายนะครับผม
280
HCC 99/2 ครับพี่น้องสายพันธุกรรมของพ่อพันธุ์ที่อยู่ในคอกในฟาร์มเพิ่นเลย นุ่มน้อยเจ้าอัศวินนะครับก็ถัดเบื้องอายุกับพวกมาสิน้อยแล้วเนาะ
4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วครับพี่น้องเคยผ่านสนามประกวดมาแล้วเนาะ
ครับที่บุรีรัมย์เมื่อปี 62 ครับ
ที่บุรีรัมย์เมื่อปี 62
ได้อันดับหนึ่งในรุ่นคลาสนะ
เป็นอันดับหนึ่งในรุ่นเนาะครับเนาะ
ครับในรุ่น
นะครับเป็นพันธุกรรมอเมริกา280นะพี่น้อง
8 เดือน ครับ
เป็นพอพันธุ์หลักในฟาร์มนี่เลย
ใช่ครับ
แบรนด์เต้าเรือครับพี่น้องตัวนี้สูงไงครับพี่น้องเจ้าอัศวินอันนี้คือพอพันธุ์ที่นะครับพี่ออดเพิ่นใส่ผสมแล้วก็คุ้มฝูงในฟาร์มนี่เลยครับพี่น้อง
ในฟาร์มเลยครับ
นะครับเรื่องสายพันธุกรรมเพิ่นบ่ต้องห่วงครับพี่น้องมาจากเตาเรือฟาร์มเดินสนามประกวดที่บุรีรัมย์มาแล้วได้ที่หนึ่งในคลาสครับพี่น้องผสมแม่นี่แหละพี่น้องนะครับเอาทำทองก็คือให้ผสมจริงเลย
ครับ ผสมจริงครับ
นะครับ ผสมจริงกับน้องลูกอมนี่เนาะ
ครับ
พันธุกรรมน้องลูกอมก็คือเป็น ลูกสาวของพ่อได้ก็ครับฮูสตัน 999นะครับตัวนี้บริตีเอฟเด้อพี่น้องตัวนี้บริตีเอฟ
ใช่ โฮตัน 99 ครับ บอดี้โจเด
ประกันทองให้คลอดเดือน
อายุ25 มิถุนาครับ
25 มิถุนายนนะครับตัวลูกสาวเพิ่นในบาทที่นี่สาวน้อยตัวนี้อยากรู้ว่าเจ้าอัศวินให้ลูกดีขนาดไหนพี่น้องว่า
ครับ
อยากจะเห็นผลงานอัศวินจังหน่อยนะครับ เห็นรอๆแบบนี้ผลงานให้ลูกเป็นแบบใดนะครับเอาตัวนี้แหละครับพี่น้องอยู่ในกล่องตอนนี้ละน้องยังก่อนครับ
น้องสายฝนครับ
น้องสายฝน F1 นะพี่น้องนะครับนี่โลโก้ F1 นะครับยืนอยู่ข้างคอเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
ครับ
นะครับแบรนด์PD เนาะ
พีดีครับ
PD เบอร์
ครับ
03นะครับน้องสายฝน
อายุ 11 เดือน
ยืนอยู่คู่กับพอเพิ่นนี่แหละพี่น้องนะครับยืนคู่กับพอเพิ่นเลยนะครับ เอาจักเดือนแล้วครับผมพี่ออส
อายุ11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับผมบอกเลยว่า
ครับ
พ่อนี่ให้ลูกเด็ดด้วยครับพี่น้องนะครับอันนี้แม่นะครับพี่น้องเบื้องโครงสร้างแม่นะครับอันนี้คือแม่ของเพิ่น นะครับผสมกับเจ้าอัศวิน
ครับ
อันนี้คือลูกสาวนะครับอันนี้คือหลักฐานยืนยันชัดเจนผู้หาพอคุ้มฝูงหรือนะครับเห็นพันธุกรรมแล้วชอบอยากเอาไปต่อยอดนะครับมื้อนี้พี่ออสว่าสิเปิดให้พี่น้องได้ฟังอยากยกคู่แม่ลูกเนาะ
ยกก็ได้ครับแยกก็ได้ครับ
ยกก็ได้แยกก็ได้หรือไพ่มักเจ้าอัศวินเดี๋ยวผมถามให้ครับพี่น้องเว้าราคายกได้ป่ะที่นี่แม่ลูกซื้อ2ได้3แม่คลอดเดือนมิถุนา
ครับ
กับลูกสาวมาฟังราคารวมกันเนาะ
ครับ
นะครับแม่ลูกคู่นี้พี่ออสเปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับผม
เปิดไว้ 195,000 ครับ
195,000 บาท
5,000 บาทครับ
นะครับผมแม่กระท้องแล้วด้วยครับพี่น้องคลอดเดือนมิถุนายนนะครับท้องกับเจ้าอัศวินพันธุกรรมอเมริกา280 นะครับลูกสาวนะครับผมกับอายุจักเดือนกว่าครับ
ครับ ครับผม 11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับเอาราคาแยกกันผมมักเอาแต่ลูกนี่อยากเฮ็ดแม่บอกไปพันหนาๆลึกๆแบบนี้หลายไปไหนครับผมมองเปิดไว้
90ครับ
90,000เนาะ
ครับ 90,000 90,000
เปิดไว้ 90,000 หนาลึกชีดดีครับพี่น้องให้เทียบพ่อเพิ่นนะครับอันนี้คือการ ส่งลูกของเจ้าอัศวินหรือใครอยากได้เจ้าอัศวินก็โทรมาหลังไมค์เลยเนาะ อยากจะได้เป็นพ่อคุ้มฝูงหรือเอาไปรีดน้ำเชื้อมาเห็นตัวจริงสักวันครับพี่น้องนะครับจุดเด่นพอนี่ครับพี่น้องให้เบิ้งนะครับเรื่องขอขาไข่ครับพี่น้องปลายหุ่มเรื่องดีนะครับ เอาตัวนี้เจ้าอัศวินนอกตั้งหลังตรงครับพี่น้อง นะครับอายุกับเขา4 ปีพอดีนะครับก็ถือว่าอายุอยู่ในช่วง
4 ปีพอดี
เป็นนุ่มกำย่ำเลยนะครับ เอาขันแยกเอาแต่แม่เดี๋ยวบัดนี้แม่ท้องใกล้ที่คลอดนี่ไล่ไปไหนครับ
แม่นี่ เปิดไว้อยู่ 115,000 ครับ
115,000นะครับคลอดเดือนมิถุนาเด้อพี่น้อง150บวกนะครับคลอดเดือนมิถุนาท้องกับเจ้าอัศวินคือกันเนาะกับเจ้าอัศวินคือกันนะครับ
ครับผม
เอาสิยกแม่ลูกไปก็ได้ครับพี่น้องคู่นี่หรืออยากได้ก็แยกก็ได้ราคายังต่อรองได้อีกหลาย
ต่อรองได้ครับ
ยังต่อรองได้อีกหลายครับพี่น้อง
ต่อรอง
เอาเดี๋ยวไปเบิ้ง F1 เนาะ F1 ท้องอัศวินคือกันนะครับเดี๋ยวข้ามไปเบิ้งแม่นึงนะครับผมไปเบิ้งกัน
8 เดือนนะ
เอานะครับผมอายุ8 เดือนเนาะ
8 เดือน
นะครับเป็นเลือดร้อยแล้วพี่น้องแม่เพิ่นเป็นเลือดร้อยแม่สายใดครับ
จริงๆวัวตัวนี้นี่มาจาก เสี่ยทองที่อยู่เชียงใหม่นะ
ครับผม
ครับแล้วก็มาอยู่ที่เต่าเรือฟาร์มครับ
ครับผมสายพันธุกรรมกันเลยครับอันนี้ เดี๋ยวถือใบมานำครับ
ใบอยู่ข้างในเดี๋ยว
ใบอยู่ข้างในนะครับเอาประจำสายมาได้นะครับแต่ขันไผอยากได้พอนี่ไปเฮ็ดพอคุ้มฝูง นะครับฟังราคาเปิดนะครับหลายเป็นไดครับ
จัก65ครับ
60,000ครับอีก5,000ครับพี่น้องนุ่มหน่อยตัวนี้ก็เป็นลูกของเจ้าอัศวินเนาะ
อัศวินครับ
กับแม่เลือดลอยนะครับผมอายุ8 เดือน
8 เดือน
เบิงโครงสร้างลำยาวดีครับพี่น้องครับตัวนี้ใส่ห่วงไหเรียบร้อยเคลื่อนย้ายได้สบายไปหาพอไปเฮ็ดคุ้มฝูงนะครับทักมาเลยเลือดร้อยนะพี่น้องย้ำอีกรอบนึงพอพันธุ์ตัวนี้เป็นเลือดร้อยนะครับ ใครอยากได้พอไปคุ้มฝูงทักมาเลยนะครับสายพันธุกรรมของเพิ่นกับตัวพอกับอเมริกา280นะครับเดี๋ยวตัวแม่ผมขึ้นขอความให้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับใบอยู่ในบ้านลืมบอกเพิ่นเอาออกมานะครับเอานะครับเบิดแล้วกลุ่มนี่เดี๋ยวไปเบิ้งเลือดร้อยแม่ลูกนะครับแล้วก็มี แม่ขาวลูกแดงเป็นลูกอัศวินอีกด้านในเนาะนะครับเดี๋ยวยางไปเบิ้งน้ำกันนะครับครับผมมาเบิ้งอีกหนึ่งคู่แม่ลูกครับพี่น้องนะครับผมกับลูกสาวตัวสวยๆเลยนะครับสำหรับผู้
1 เดือน
นะครับ อยากได้แม่ลูกเลือดร้อยครับพี่น้องเอาตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อไดครับ
เป็นลูกของอัศวินครับ
ลูกอัศวินตัวแรกได้บ่ครับ
ผลงานตัวแรกเลยครับของอัศวิน
ผลงานตัวแรกที่ออกจากนะครับผมยุคอกนี่ครับพี่น้องอันนี้ก็คือหลานของอัศวินนะครับ ลูก KF31 เนาะนะครับลูก นะครับเจ้า KF31 อายุกี่วันแล้วครับ
1 เดือนครับ
1 เดือนครับพี่น้องนะครับอันนี้ลูก KF31 นะพี่น้องนะครับกับแม่เป็นลูกสาวของเจ้า อัศวินนะครับเกิดจากแม่สายใดครับแม่ของตัวนี้
เอ่อ
แม่เขาอยู่คอกนี่ปะ
ครับนั่นแหละ
อ๋อแม่เป็นสายวอลเทียร์
แม่
2 cc ครับพี่น้องแม่เพิ่นอยู่ล็อกนั่นนะครับผมเป็นแม่เป็นสายวอลเทียร์ 2 cc นะครับผมอันนี้ก็ลูกสาวเพิ่น
อัศวิน
นะครับลูกอัศวิน
นี่ก็
กับหลานครับพี่น้องลูก KF31 นะครับเป็นลูกแรกนะครับเนาะ ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรก
ครับตัวแรก
แม่นี่ 145บวกได้เป็นเลือดร้อยนะครับพี่น้อง
ครับ
มีใบเพชรดีกรีส่งจดกับสมาคมเรียบร้อยได้ใบมายังครับ
ได้มาแล้วครับ
ได้ใบมาครับได้ใบมาเรียบร้อยนะครับเอาสำหรับผู้สนใจอยากได้เลือดร้อยนะครับแม่ลูก นะครับราคากับท่านพี่น้องสนใจก็ทักมาได้อยากได้เท่าไรเอาถามใจผู้เจ้าของเพิ่นนี่ นะครับอยากได้เท่าไรครับผม มองอยากได้ซะก่อนนะครับให้พี่น้องเขาฟังซะก่อน
โอ้
นะครับ
ย
ลูกสาว KF31 นะพี่น้องนะครับเพิ่นทับ KF31 ได้ลูกตัวเมียนะครับเลือดร้อยเป็นลูกอัศวินแม่สายตัวย่ายเพิ่นเนาะเป็นสายวอลเทียร์ 2 cc ครับพี่น้อง นะครับเอาไลน์ไปได้ครับพี่ออสเปิดไว้
300,000ครับต่อรองได้หลาย
300,000 ต่อรองได้ครับพี่น้องเอาอยากได้ 300,000ต่อรองได้เอามาต่อรองเอาน้ำพี่ออสเพิ่นด้วยครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับให้เพิ่น ปล่อยไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งมีแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นแม่ลูกตัวเมีย นะครับ แม่ก็เป็นงัวเขาบ้านๆเนาะ
เขาบ้านๆครับ
นะครับเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาไปเบิ้งจังหน่อยนะครับ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปเบิ้งนะครับอยู่น้ำแม่อันนี้กับลูกสาวอัศวินด้วยกัน เขาไปได้ปะครับผม เอาได้เพิ่นเปิดประตูเข้าไปเอาเบิ้งรอบๆตัวจังหน่อยลูกตัวที่ใดเพิ่นครับแม่นี่
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับอันนี้กับลูกสาวเจ้า อัศวินด้วยกันนะครับพี่น้องนะครับให้เห็นเรื่องการส่งลูกของอัศวินนะครับกับแม่150ได้เป็นเครื่องอมดำแดงนะครับเป็นเครื่องอมดำแดง แม่ติดท้องอยู่ไปครับพี่วัด
ผสมแล้วครับยังบ่ผ่านรอบครับ
ผสมยังไม่ได้ผ่านรอบเนาะก็ใส่เจ้าอัศวินคือเก่าเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับเอาลูกสาวเพิ่นก็อยู่ประมาณ5-6 เดือนครับพี่น้องนะครับแต่ว่าโครงสร้างนะครับล่ำยาวดีนะครับการส่งลูกของเพิ่น
ครับ
เอาราคาเปิดไว้เลยครับผมพี่ออสคู่นี้
85ครับ
85มาต่อรองเอาครับพี่น้อง 80,000กับอีก 5,000 ลูกสาวโตสวยๆแล้วพี่น้อง สาวเจ้าอัศวินเฮ็ดเขาเรียบร้อย นะครับตีเป็น F1 เนาะ
ครับ
ตี F1 นะครับเอาตัวนี้ตีเป็น F1 ส่งจดไปครับนี่
ยังครับยังเพิ่งตี
เดี๋ยวจะรอส่งจดให้เนาะ
ครับรอส่งจดให้
นะครับเดี๋ยวสีส่งจดให้ครับพี่น้องตีเป็น F1 เบอร์004 PD 004นะครับผมเป็นคู่แม่ลูกตำนี้มีหมองไหนบ่คู่แม่ลูกคู่นี้
บ่มีนมแม่ก็อยากมีอยู่แล้วครับ
แม่มีติงอยู่เนาะ
นมอ่ะ
นมแม่มี
ครับน
มีติงอยู่พี่น้องนะครับนมแม่มีติงอยู่นิดนึงนะครับ
ม ครับ
กับประมาณซ้ำ นะครับในบักทั่วดินครับพี่น้องนะครับ เอาแต่ลูกสาวขันแยกแต่ลูกนี่ก็ได้เด้อเพื่อนพี่น้องมักนะครับให้โทรมาบอกหลังไม่เอา
ครับ
นะครับแยกแต่ลูกก็ได้เดี๋ยวให้เพื่อนส่งจดกับสมาคมให้ก็ได้ครับพี่น้องได้ F1 ไปโครงสร้างหนาๆลึกๆจังสี่แหละครับพี่น้องเบิ้งกระดูกกระเดี่ยวใหญ่ครับพี่น้อง สาวน้อยตัวนี้เบิดไปครับผมพี่วัดมานี่ยังตัวไหนอยากเปิดอีกวะ
แม่นั่นก็เปิดก็ได้
เอานะครับผมโอ้แม่นี่ก็ใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
สูงยาว
อันนี้กระท้องอัศวินเนาะ
ท้องครับท้องเนี่ยท้อง2 เดือน
2เดือน
ครับ
นะครับลูกที่ไหนค่าทองมันครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่2ค่าทองครับพี่น้องตัวนี้ สูงใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่ผมว่ามี155ขึ้นแน่นอนนะครับ เบิ้ง กระดูกกระเดี่ยวโค้งสร้างนะครับ เป็นลูกผสมหรือเลือดร้อย
แม่ F1 ครับ
แม่ F1 เนาะให้ลูกไม่จากตัวแล้ว
ตัวที่สองในท้อง
2ในท้องนะครับท่านพี่น้องมักน้ำอยากได้ลูกอัศวินก็มาเบิ่งเอานะครับประกันให้จักเดือนครับตัวนี้
ท้องรับประกันท้องครับท้อง2 เดือน
2 เดือนตรวจเศร้าเรียบร้อยนะครับเนาะ
เรียบร้อยครับ
นะครับตรวจเศร้าเรียบร้อยนะครับรับประกันให้ตำหนิบ่มีจักหม่องนะครับมองอยากได้หลายไปไหนครับพี่ยอด เอามองอยากได้นี่ไต่แสนได้บ่หรือว่าแสนขึ้น
ไต่แสนละ
ไต่แสนเนาะนะครับเอาบอกว่าที่บ่เอาก็ได้นี่คันไผกล้าสู่ราคาจัก 90,000เนาะจัก90,000จักว่าเบาเอาครับพี่น้องจัก90,000ทองอัศวินนะพี่น้องผมแนะนำว่าให้มาเบิ่งตัวจริงใหญ่ครับพี่น้องนะครับผมได้การันตีให้แม่นี่นะครับ ผมว่ามี155บวกแน่นอนนะครับเนี่ยหนังโครงสร้างดีนะครับหางยาวลามจนหอดพื้นนมบ่มีติงเนาะ เอานะครับลูกตัวก้อนเพิ่นขายได้จักบาทเอาถาม
ลูกตัวแรกเมื่อช่วงโควิดนะลูกตัวแรกกับพ่ออัศวินเนี่ย
ครับผม
ผมขายไป95 8 เดือน
95,000เฉพาะลูกเพิ่นนะครับผม เอาเฉพาะลูกเป็นลูกของอัศวินคือกันเนาะลูกตัวก้อนเนาะ
ครับ ครับ
ก็ได้ขายได้95,000ช่วงโควิดครับพี่น้องเอาช่วงโควิดนะครับเอาไผ สู่ราคากับแม่นี่ก็พูดคุยกับพี่ยอดได้นะครับ ก็มาชมตัวจริงก้อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับบ้านใดก็ครับพี่ยอด
ครับ บ้านสำโรงครับ
ครับผม
หมู่ที่6ตำบลขวาวใหญ่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมเอานะครับผมทักมาได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
095ครับ6979789ครับ
ครับผมเอานะครับสนใจก็แอดไลน์นะครับ Facebook ซื้อวางได้ก็ครับ
เจริญศักดิ์ภักดีครับ
เจริญศักดิ์ภักดีนะครับผมมีเลือดลอยแม่หนึ่งกับ แม่ พึ่งผสมเนาะอีกตัวหนึ่งตัวนั้นเขาได้เปิดครับพี่น้องเป็นแม่คอกเพิ่นกันให้มากันยังมาเบิ่งเอานะครับสำหรับผู้สนใจสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ออสนะครับมาไกลหอดศรีขอรภูมิก็พูดคุยกันมาหลายปีแล้วพี่น้อง 2-3 ปีตั้งแต่สมัยเพิ่นเริ่มเลี้ยงงัวใหม่ๆนะครับกับแม่ต้นแม่เข้าแม่รักก็มาจากคอกบาวาที่นั่นแหละพี่น้องนะครับได้มาเลี้ยงอยู่คอกนะครับผมสำหรับผู้สนใจก็
ครับ ครับ
ทักทายพี่ออสมาได้นะครับราคาว่ากันต่อรองได้ทุกตัวนะครับผมสนใจตัวใดก็ทักทายมาได้บ่ว่าจะเป็นต้นคลิปนะครับสาวน้อยลูกเจ้าอัศวินนะครับอยู่นี่ลูกอัศวินทุกตัวนะครับมีตัวเดียวสิเป็นลูกเลือดลอย
ครับ
KF31 ก็ทักมาได้แล้วก็มีแม่ไก่คลอดนะครับนมไข่อยู่ฟังพุ่นนะครับตัวนั้นกระท้องกับอัศวินบ่ครับ
ครับ
อีกตั้งหนึ่งมือคลอดตัวนั้น
คลอดวันที่2ครับ
คลอดวันที่2นะครับผมเบิ่งนมไข่แล้วครับพี่น้องเพิ่นก็จะว่าได้เปิดหรอกไข่คลอดซะก่อนขั้นผู้เบิ่งคลิปแล้วอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆศรีขอรภูมินะครับสุรินทร์นะครับ บุรีรัมย์นะครับหรืออำเภอใกล้เคียงหรืออยู่ไกลกระซ้างนะครับเบิ่งคลิปแล้วสนใจติดต่อพี่ออดมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ออดหลายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องจากลาไปสำหรับนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี ครับ ครับ